สวัสดีค่ะแฟนเพจสำนักข่าว INN ทุกคนนะคะวันนี้พัชรินทร์รัตนชัยนะคะก็มาลงพื้นที่นะคะสำรวจ บรรยากาศการมาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่จะมาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะซึ่งวันนี้พัชรินทร์เองก็มาอยู่ที่ จุดกางเต็นท์ลำตะคองซึ่งก็เป็นหนึ่งในอุทยานเขาใหญ่ที่คนให้ความสนใจมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ช่วงหยุดยาวแบบนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของจุดกางเต็นท์ที่พัชรินยืนอยู่นี้เป็นจุดกางเต็นท์ลำตะคองนะคะ คนก็มาใช้บริการ ค่อนข้างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามีทั้งการจองคิวออนไลน์มาด้วยแล้วก็การ walk in เข้ามาด้วยนะคะในส่วนของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็จะมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำตกเองนะคะจุดกางเต็นท์นะคะในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็จะมี2จุดก็จะเป็นจุดกลางกางเต็นท์ผากล้วยและจุดนี้ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นก็คือจุดกางเต็นท์ลำตะคองนั่นเองนะคะก็เป็นบรรยากาศบางคนก็มากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงรถติดด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็บางคนก็เพิ่งเดินทางมาเมื่อช่วงเช้าแล้วก็มีการเก็บเต็นท์เพื่อที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวณจุดอื่นต่อเพราะว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ยังมีอีกหลายจุดนะคะที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นโซนน้ำตกนะคะจุดชมวิวต่างๆจุดชมสัตว์นะคะรวมไปถึงร้านกาแฟที่อยู่ภายในนะคะเป็นการ ดื่มด่ำธรรมชาติในช่วงวันหยุดนะคะหลัง ก็เป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่แบบ NewNormal หรือว่าสไตล์ NewNormal ที่เพื่อจะเป็นการป้องกันไวรัสโควิด -19 ด้วยนะคะพัชรินกับทีมงานเองก็วันนี้ใช้เส้นทาง มาเส้นปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็มาเข้า ทางเข้าตรงทางปราจีนบุรีที่จะตัดเข้ามาภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะส่วนการจราจรในเส้นสายเอเชียที่จะมาผ่านลำตะคองนั้นค่อนข้างติด ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะดูจากการสำรวจจราจรใน Google Map นะคะก็เลยตัดสินใจมาเส้นทางปราจีนเพื่อที่จะเข้าอุทยานแห่งชาติได้ในช่วงเช้าแล้วก็ มีการวางมาตรการอย่างไรนะคะในส่วนของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เองค่ะ อยากให้คนที่อยากจะมานะคะก็วางแผนเส้นทางนะคะว่า มีการเตรียมตัวด้วยเพราะว่าการท่องเที่ยวแบบ NewNormal หรือว่าแบบใหม่นี้นะคะก็เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เวลาเรามาค่ะจะมีจุดด่านที่เปิดให้2จุดก็คือฝั่งปากช่องแล้วก็ฝั่งของปราจีนบุรีนะคะเข้ามาด่านแรกเลยนะคะทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานเองก็จะมีการให้เช็คอินนะคะด้วยการสแกน QR code นะคะ QR code ไทยชนะนะคะเข้ามา ก่อนนะคะแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิตั้งแต่ด่านแรกเลยค่ะว่ามีอุณหภูมิเกินตามที่กำหนดหรือเปล่านะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีอุณหภูมิเกินค่ะก็จะให้นั่งที่จุดพักคอยนะคะไม่สามารถเข้ามาใน อุทยานเขาใหญ่ได้นะคะแล้วก็ในส่วนพอผ่านจุดที่1มาแล้วนะคะก็จุดที่2ก็จะเป็นการ จ่ายค่าธรรมเนียมนะคะค่าธรรมเนียมก็จะเข้ามาอีกประมาณ100เมตรนะคะของแต่ละจุด ก็จะมีการจ่ายเป็นรถนะคะคันละ50บาทส่วนนักท่องเที่ยวก็คนละ40บาทนั่นเองนะคะเมื่อช่วงเช้าก็ได้จ่ายค่าธรรมเนียมไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้ามาดูบรรยากาศภายในด้วยนะคะแล้วพอเข้ามาแล้วค่ะก็ให้เก็บใบ ค่าธรรมเนียมเอาไว้แล้วก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวค่ะที่มาก็จะมากางเต็นท์แล้วก็มาดูสัตว์รวมไปถึงถ่ายรูปกับวิวทิวทัศน์ต่างๆนะคะแล้วก็เข้ามาที่จุด ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเพื่อที่จะต้องการมาดูแผนที่แล้วก็ภาพรวมมารับฟัง คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าจะต้องไปเที่ยวส่วนไหนอย่างไรเพื่อความต้องการของนักท่องเที่ยวแต่ละคนด้วยนะคะจุดนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจรวมไปถึงจุดที่เป็นน้ำตกต่างๆค่ะ ก็มีการจำกัด จำนวนคนเข้าไปนะคะไม่เกิน100คนนะคะรอบละนะคะ จะไม่ให้มีความแออัดภายใน น้ำตกในแต่ละที่ด้วยเพราะว่าการดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงแล้วก็ระยะห่างก็อาจจะเว้นได้ไม่มากเท่าที่ควรก็ต้องขอความร่วมมือแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีเลยนะคะใครสนใจที่ทางมานะคะเพราะว่าเราก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะพัชรินเองก็ได้ไป สอบถามจากทางหัวหน้าอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่นะคะว่าที่พันตรีนรินทร์ปิ่นสกุลค่ะท่านก็บอกว่าภาพรวมตลอด ที่เปิดบริการมาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะคะ ภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะทางนักท่องเที่ยว ก็มีทั้ง Walk in เข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนจองคิวผ่านแอปพลิเคชันเห็นว่ารวมๆแล้วประมาณ 3,000 คนนะคะที่มีการ จองคิวเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาท่องเที่ยวผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็มีในส่วนที่ Walk in เข้ามาอย่างที่บอกค่ะก็ทำตาม ก็คือเข้ามาด่านจุดตรวจแล้วก็สแกน QR code แล้วก็จ่ายเงินก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ถือว่า เป็นการให้ความร่วมมือนะคะซึ่งทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เองก็ขอความร่วมมืออีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะคะ มาตรการ4ม.ที่ขอไว้นะคะนั่นก็คือไม่ขับรถเร็วนะคะไม่ขับรถเกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะไม่ส่งเสียงดังนะคะการส่งเสียงดังก็จะทำให้สัตว์ นั้น ตื่นตระหนกด้วยแล้วก็ขอความร่วมมือรถมอเตอร์ไซค์ไม่ให้มีเสียงดังเกิน 95 เดซิเบลนะคะก็จะเป็นการรบกวนสัตว์ป่าที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือไม่ให้อาหารสัตว์นะคะ เพราะว่าเวลาเราขับรถเข้ามาเป็นเส้นทางเข้ามาในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยจะมีถนนลาดยางนะคะ จะมีสัตว์ป่า ที่เราจะสามารถมองเห็นแล้วก็ออกมาให้เราเห็นอย่างเช่นพวกกวางนะคะช้างเต่านะคะก็ไม่แนะนำนะคะ ไม่ให้อาหารสัตว์แล้วก็การที่ไม่ให้ขับรถเร็วด้วยก็เพื่อป้องกันที่จะไป ทำร้ายในระหว่างที่อาจจะมีสัตว์ป่าเหล่านี้นะคะเดินข้ามถนนไปมาโดยเฉพาะน้องเต่าตัวเล็กๆนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือนะคะลดความเร็วลงเพื่อที่จะดูแลสัตว์ป่าเหล่านี้ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ ทิ้งขยะนั่นเองนะคะการไม่ทิ้งขยะก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในส่วนของจุดกางเต็นท์นี้แหละค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่จะต้องมีการพัก แรมค้างคืนนะคะปัญหาขยะก็จึงต้องขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ทิ้งขยะในบริเวณนี้หรือว่าทุกที่เลยค่ะที่ท่านมาใช้บริการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แห่งนี้นะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการ4มนะคะที่ทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติได้ฝากไว้ย้ำอีกทีนะคะก็คือ ไม่ขับรถเร็วเกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะไม่ส่งเสียงดังนะคะ ไม่ให้อาหารสัตว์และ ไม่ทิ้งขยะนั่นเองค่ะก็เป็นมาตรการที่ฝากไว้ตามสไตล์การท่องเที่ยวแบบใหม่แบบ NewNormal นั่นเองนะคะ ในจุดแต่ละจุดที่เป็นถนนผ่านมาในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แห่งนี้ค่ะจะมีการติดตั้ง ป้ายบอกนะคะว่าขับไม่เกิน60กิโลเมตร ต่อชั่วโมงแล้วก็จะมีเนินสะดุดเนินสะดุดก็จะเป็นจุดที่ ได้ทำเพิ่มขึ้นมานะคะเมื่อกี้จากการสอบถามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติค่ะก็ทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวเวลาขับรถทั้งรถมอเตอร์ไซค์เองหรือว่ารถยนต์เองค่ะให้ ชะลอความเร็วด้วยนะคะชะลอความเร็วภายในอุทยานค่ะอันนี้ก็เป็นการแล้วก็บางจุดนะคะทางด้านของตำรวจทางหลวงเองก็ได้ให้ความร่วมมือตำรวจท่องเที่ยวมีการติดตั้งในบางจุดที่ใกล้เข้าอุทยานแล้วก็จะมีเครื่องตรวจจับความเร็วด้วยนะคะไม่ให้เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ และจุดกางเต็นท์ที่ดิฉันอยู่ขณะนี้ค่ะเป็นจุดกางเต็นท์ลำตะคองนะคะบรรยากาศ ดีเลยนะคะใครที่สนใจจะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็แนะนำมาช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละค่ะก็จะทำให้ อากาศค่อนข้างดีแล้วก็ถือว่ามาท่องเที่ยวดื่มด่ำธรรมชาตินะคะสูดอากาศให้เต็มปอด ในส่วนนี้เองเจ้าหน้าที่นะคะเราจะเห็นว่า แบ่ง เว้นระยะห่างนะคะการกางเต็นท์เนี่ยเว้น1นะคะเต็นท์เว้น1เต็นท์นะคะอย่างที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็น1เต็นท์เว้น1เต็นท์แล้วก็จะมีการตีกรอบเส้นเชือกสีแดงแบบนี้นะคะ ตีกรอบขนาดของเชือกสีแดงนะคะอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ทางอุทยานแห่งชาติเองนะคะบางคนก็นำเต็นท์มากางเองก็ได้ค่ะ มีบริการห้องน้ำแล้วก็ ร้านค้าร้านกาแฟต่างๆค่อนข้างพร้อมเลยนะคะก็ถือว่าสะดวกสบายพอสมควรค่ะ และทุกจุดที่มีการกางเต็นท์นะคะก็จะมีการปักป้ายอย่างชัดเจนนะคะว่าห้าม ทิ้งขยะ แล้วก็มีจุดที่ห้ามกางเต็นท์ด้วยโดยเฉพาะริม แม่น้ำริมเขื่อนริมคลองนะคะเพราะว่ามันจะมีจุดที่น้ำลึกด้วยนะคะก็เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ใครที่สนใจเดินทางมาก็ อย่างที่บอกค่ะ สำรวจเส้นทางนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นส่วนตัวของพัชรินเองก็เลือกเส้นทางมาทางเส้นปราจีนบุรี ก็จะสะดวกในการ หนีหรือว่าหลีกเลี่ยงรถติดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนเมื่อเช้านี้น่าจะตรงกับช่วงวันหยุดยาวด้วยนะคะทำให้รถค่อนข้างติด ในเส้นสายเอเชียที่จะตัดเข้ามา ลำตะคองปากช่องนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ มีทั้งที่เข้ามากางเต็นท์ใหม่นะคะ แล้วก็ที่มาตั้งแต่เมื่อคืน ถือว่าภาพรวมความร่วมมือก็เท่าที่ขับรถสำรวจ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเท่าที่สอบถามมาก็ยังมีบางคนนะคะที่ ไม่ได้ สวมใส่หน้ากากอนามัยก็เลยขอความร่วมมือนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่า เราจะเข้าสู่การ ปลด ล็อกในเฟสนี้แล้วเพื่อที่จะให้ท่องเที่ยวได้แล้วนะคะแต่การ์ดต้องไม่ตกนะคะ การที่จะไปดูส่องสัตว์หรือว่าต้องเข้าไปในจุดบริการท่องเที่ยวที่ มีจำนวนคนเข้าไปครั้งละ10คนขึ้นไป นะคะก็จำเป็นที่จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่จุดกลางเต็นท์ลำตะคองนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่นี่รองรับได้ประมาณ800หลังคานะคะหรือว่า800เต็นท์ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ดูจาก ตาเปล่าเนี่ยก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็เต็มพื้นที่เกือบเต็มพื้นที่นะคะ ฝั่งนู้นเจ้าหน้าที่ของอุทยานเองก็ได้มีการนำเชือกสีแดงค่ะไปตีเส้นนะคะเพื่อเป็นการ วัดระยะแล้วก็เว้นระยะห่างให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างบางจุดเนี่ยยังไม่ได้มีการตีเส้น จุดนี้ก็ ตีเส้นเพิ่มให้นะคะ อย่างจุดนี้ยังไม่ได้มีการตีเส้น ทางเจ้าหน้าที่อุทยาน บนเนิน นู้นนะคะ ก็กำลัง ตีเส้นเชือกสีแดงให้ค่ะ อย่างกรณีที่ขอความร่วมมือทุกคนไม่ทิ้งขยะนะคะในส่วนของลานกลางเต็นท์ที่ลำตะคองเองก็มีจุดตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่ให้ทุกคนสามารถมา ทิ้งขยะหรือว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะคะไม่ทิ้งขยะพร่ำเพรื่อนะคะก็ต้องเก็บให้สะอาด เพื่อเป็นการช่วยกันดูแลความสะอาดให้กับทางอุทยานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรอบกันไปก่อนนะคะ เมื่อเช้าที่ขับรถขึ้นมานะคะกับทีมงานก็จะมีกลุ่มพี่ๆมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็กลุ่มพี่ๆที่ปั่นจักรยานขึ้นมาทางด่านปราจีนบุรีนะคะ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะไม่ส่งเสียงดังก็คือพอผ่านด่านผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ ต้องขับรถประมาณไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ เผื่อเส้นทางให้กับนักปั่นจักรยานด้วยนะคะเพราะว่ามันจะมีช่วงบางจุดที่มีโค้งหลายโค้งและจะทำให้เป็นจุดอับเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ ในส่วนของพี่ๆที่ปั่นจักรยานอยู่อาจจะมีแค่เพียงคัน2คันแต่ว่าเว้นระยะห่างถ้าเป็นบางโค้งที่ จุดที่มันลับตา ถ้าเราขับเร็วเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อันนี้ก็ต้องขอฝากใครที่เดินทางมาที่เขาใหญ่ก็ ลดความเร็วลงนิดนึงนะคะเพราะนอกจากคนหรือว่าพี่ๆที่ปั่นจักรยานแล้วก็อาจจะมีสัตว์เล็กๆน้อยๆนะคะไม่ใช่หมายถึง น่าจะหมายถึงพวก น้องเต่านะคะหรือว่าน้องช้าง ที่อาจจะใช้เส้นทางเพราะว่าอย่างพวกช้างเต่ากวางเอยนะคะ3 เดือนที่ผ่านมาที่สวนที่อุทยานแห่งชาติปิดเนี่ยเขาก็เดินเหมือนเขาเดินป่าเลยค่ะเดินข้ามถนนเนี่ยเหมือนเขาเดินป่าเลยเพราะทีเนี้ยพอมาเปิดอุทยานปุ๊บเนี่ย รถก็จะต้องลดความเร็วเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เหล่านี้จะเดินผ่านเมื่อไหร่เราก็ต้องดูนิดนึงนะคะเพื่อลดการสูญเสียของสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ด้วยหรือว่าลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็คือใครที่ต้องการเดินทางมาในช่วงวันหยุดยาวนี้หรือว่ามีแผนการเดินทางวางแผนที่จะมาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้งในเรื่องของกางเต็นท์การมาเที่ยวน้ำตกหรือว่า ส่องสัตว์นะคะส่องสัตว์นะคะสัตว์ป่าต่างๆเนี่ยก็ขอให้วางแผนการเดินทางแล้วก็ในเรื่องของการ จองคิวเข้าอุทยานด้วยตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชัน QQ นะคะเพื่อจองผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ เข้ามาใช้บริการหรือเป็นการ walk in เข้ามาก็ได้ค่ะตอนนี้ทางด้านแอปพลิเคชันเอง จากการสอบถามตัวปัญหาแอป เองนะคะมีแค่เฉพาะบางครั้งค่ะที่ไม่สามารถจองคิวได้แต่ส่วนใหญ่ที่ถามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติก็บอกว่า เมื่อเข้าระบบมาแล้วในระบบการจองของอุทยานแห่งชาติตอนนี้ก็ภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่วันที่1ก็มีจองมาแล้วประมาณ 3,000 คนนะคะก็สามารถจองคิวได้เข้ามาต่อเนื่องเลยนะคะใครที่ไม่สะดวก ที่จะมาเช็คอินเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะก็สามารถจองผ่านแอปพลิเคชัน QQ มาได้ค่ะและต้องศึกษาเส้นทางนะคะในการเดินทางว่า มาเส้นทางไหนสะดวกหรือว่าถ้าไม่อยากมาช่วงวันหยุดยาวมาช่วงวันธรรมดาก็สามารถเดินทางเส้นทางปกติได้นะคะ เดี๋ยวพัชรินต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสำรวจบริเวณ นักท่องเที่ยวที่มีการจำกัดอีกจุดหนึ่งก็คือ น้ำตกต่างๆที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะคะว่าเขามีวิธีการปล่อยนักท่องเที่ยวเข้าไปยังไงนะคะที่ บางที่ก็จำกัดไม่เกิน100คนบางที่ก็จำกัดไม่เกิน120คนนะคะแล้วก็ต้องไปดูถึงว่าให้เข้าไปเล่นได้คนละเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวพัชรินต้องขออนุญาตคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ที่บรรยากาศของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ